สวัสดีครับ ก็วันนี้ได้ได้โอกาสขอสัมภาษณ์น้องตั๊กแตนนะครับ สวัสดีครับ ก็อยากให้น้องตั๊กแตนช่วยแนะนำตัวก่อนแล้วกันนะครับ
ก็ ก่อนอื่นนะคะก็ขอแนะนำตัวก่อนนะคะชื่อธนาพรนะคะชื่อเล่นก็ตั๊กแตนนะคะ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ของการใช้แชมพูฮาวิล่านะคะซึ่ง ใช้มาเองนะคะหนึ่งเดือนแล้วก็ ก่อนก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนที่จะมารีวิวให้เนี่ยก็คือเคยใช้ตัวอื่นมาบ้างนะคะแล้วก็ มีปัญหาก็คือใช้ตัวไหนมาก็ไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะทำให้ผมตัวเองเนี่ยมันขึ้นนะคะแต่ว่า มันกลายเป็นว่ายิ่งใช้ยิ่งผมร่วงนะคะแล้วก็ เล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนที่จะมาเจอฮามิล่าเนี่ย ก็คือรู้จักมาจากน้องคนหนึ่งนะคะก็คือน้องแนะนำมาใช่ค่ะน้องที่ทำงานแนะนำมา ก็ติดตามแฟนเพจของพี่ป๋องมาได้ประมาณเดือนสองเดือนสามเดือนแต่ก็ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อก็ยังไปลองใช้ยี่ห้ออื่นไปเรื่อยๆอยู่นะคะ ใช้แชมพูทั่วไปเนี่ยก็คือที่ที่ตั๊กแตนประสบปัญหาเลยเนี่ยก็คือเมื่อ เหมือนกับว่ามันใช้หลายตัวมั้งคะแล้วมันก็เลยแพ้นะคะก็เวลาสระผมเนี่ยผมจะร่วง คืออย่างเวลาเราสระผมเนี่ยเรากำแบบเนี้ย มันร่วงมาเป็นกำเลยอะนะคะแล้วก็ มันล้านมันล้านแบบล้านไปประมาณครึ่งหัว นะคะ
จริงๆมีรูปมีรูป
ก็พี่ป๋องก็น่าจะมีรูป
มีรูป before เดี๋ยวจะตัดต่อไว้ให้ดู
ค่ะ มันล้านไปประมาณครึ่งหัวเลยซึ่ง ร้องไห้
เออ
ร้องไห้เลยค่ะเพราะว่าด้วยความที่เราทำงานเกี่ยวกับ ที่ต้องไปเจอผู้คนนะคะก็คือเป็นเจ้าหน้าที่แนะแนว ต้องไปเจอครูอาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งที่เราเจอก่อนที่จะมาเจอแชมพูตัวนี้ก็คือหนึ่งผมร่วงนะคะที่ทำให้ผมบางหัวล้านแล้วก็สอง ก็คือเป็นรังแค แล้วก็คัน ก็ทำงานไปก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
เราไปด้วย
เกาไปด้วย อยากจะเกาก็ทำไม่ได้นะคะบางทีอยู่กับอาจารย์ ก็เลย มีน้องแนะนำมาก็อ่ะเราก็ตามตามมาเรื่อยๆดูหลายยี่ห้อมากก่อนที่จะมาเจอแต่ด้วยความที่ตั๊กแตนเป็นคนที่ไม่เคยซื้ออะไรตาม อ่ะดูตามพรีเซนเตอร์โฆษณานะคะแต่ซื้อเพราะว่าหนึ่งก็คือน้องแนะนำมา สองก็คือเป็นแชมพูสมุนไพรซึ่งเราคิดว่า ถ้าเรามาใช้เนี่ยมันคงไม่มีผลอะไรหรอกเพราะมันเป็นสมุนไพรนี่ คนสมัยก่อนเขาก็ใช้สมุนไพรเขายังแบบเออช่วยช่วยได้เยอะเลยอะไรเงี้ย ก็ใช้เวลาตัดสินใจประมาณสามเดือนจนแบบ
สามเดือน
ทนไม่ ทนไม่ไหวแล้วนะคะเนื่องจากว่ามันล้านจนจะหมดหัวอยู่แล้วก็โทรไปร้องไห้กับแม่ก่อนนะคะ
อืม
ก่อนที่จะมาใช้แชมพูเนี่ยโทรไปปรึกษาแม่ว่าแม่ หนูอะผมร่วงจนจะหมดหัวอยู่แล้วทำไงดี แต่ว่าหนูอะมีผลิตภัณฑ์อยู่ตัวหนึ่งนะที่หนูอะดูไว้มาแบบนานมากแล้วแต่ว่าไม่ได้ซื้อมาใช้อะหนูจะซื้อมาใช้ดีไหม แม่ก็บอกว่าแม่ก็เห็นหนูซื้อมาหลายตัวแล้วนะมันก็ไม่ประสบความสำเร็จสักตัวเลยนะลูก นะคะก็เลยแบบ เออไม่รู้แหละมันมันเป็นทางเลือกสุดท้ายแล้วหนูจะไปปลูกผมอะตอนแรกอะแต่ว่ามันไม่มีตังค์ไงแม่ไม่ต้องเข้าใจหนูนะแม่เลยว่าอ่ะโอเคลองไปซื้อมาละกันแล้วก็ ปรึกษาแอดมินก่อนนะคะก็ไลน์ไว้นี่แหละไลน์บอกว่าแอดมินเนี่ยผมหนูมีปัญหาผมร่วงเนี่ยหนูจะทำยังไงดีตอนแรกเนี่ยตั๊กแตนตั้งใจว่าจะซื้อตัวนี้มาใช้ก่อนก็คือเป็นโทนิกนะคะที่เขาบอกว่าเป็นปลูกผมอ่าเป็นตัวปลูกผมซึ่งเราก็คิดว่าเอ้ยถ้าปลูกผมเนี่ย เรามีปัญหาผมร่วงนี่เราปลูกผมแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นอ่าแต่ว่าแอดมินเพจเนี่ยบอกว่า
ครับ
อ่าเขาถามก่อนว่าเราประสบปัญหาอะไรนะคะเราก็บอกว่าพี่หนูเป็นรังแคหนูคันอ่าแล้วก็ หนูมีปัญหาเรื่องผมร่วง แอดมินก็เลยบอกว่า เราควรจะรักษาที่ต้นเหตุก็คือให้ใช้แชมพูก่อนเพราะว่าแชมพูมันจะช่วยเรื่องของการรักษาอ่าตัวหนังศีรษะเราให้เส้นผมเราแข็งแรง
อ่า อ่า อ่าคุ้มแล้ว อ่า
แล้วเขาก็เลยแนะนำตัวแชมพูตัวนี้มานะคะให้ใช้แชมพูก่อน หรือจะใช้คู่กันกับโทนิกก็ได้อ่าแอดมินแนะนำมาอย่างนี้หนูก็เลยตัดสินใจซื้อสองตัวนี้มาลองก่อน อ่ะก็สั่งของไปหนึ่งวันวันที่สองได้ของเลยเร็วมาก อ่ะอยู่ต่างจังหวัดด้วยนะคะตอนนั้นอยู่อุบล
เออครับ
เร็วมาก ก็ใช้มา ตอนแรกเนี่ยหนูใช้ประมาณสามวันแรกที่ไปรีวิวให้
อ่าอ่าใช่จำได้
อ่า สามวันแรกเนี่ยที่มันเห็นผลชัดเจนเลยคือหนึ่งผมมันขาดร่วงน้อยลง
อ่า
สองก็คือรังแคเนี่ยมันหายไปเลย
ครับ
นี่นี่คือสามวันที่ใช้จริงๆค่ะ
สามวันเอง
ใช้จริงๆแล้วก็ มันมันไม่คัน
อ่าเลิกคันศีรษะด้วย
อ่าเลิกคันศีรษะ คือรังแคเนี่ยตอนที่ใช้แรกๆเนี่ยมันหายในที่นี้คือมันลดลงลดลงลดลงจนแบบประมาณสองอาทิตย์เนี่ยที่เห็นผลเลยคือหายไปเลย อ่าแต่สามวันแรกนี่คือแบบไม่คันแล้ว
ครับหายคันศีรษะตั้งแต่สามวัน
ค่ะหายคันเลยทีนี้ ก็เลยแบบก็เลยคุยคุยกับพี่แอดมินบอกว่าเดี๋ยวอีกเดือนนึงหนูมารีวิวให้ใหม่นะเออถ้ามันได้ผลเนี่ยเดี๋ยวหนูมารีวิวให้ใหม่ก็หนึ่งเดือนผ่านไปนี่ก็คือครบหนึ่งเดือนแล้วนะคะจากที่แบบ เห็นไรผม อ่าหนึ่งเดือนนะคะที่ใช้โทนิกมากับคู่กับแชมพูก็คือ ผมไรผมตรงนี้มันเยอะขึ้น นะคะตรงไหนที่เราอยากให้ผมขึ้นน่ะหนูใช้โทนิกป้ายลงไป แล้วก็นวดเหมือนแบบแอดมินเขาก็แนะนำมาว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ก็คือทำตามมาตลอดแล้วก็แบบนี่คือหนึ่งเดือน นะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้คือผมยาว
ครับ อ่านี่ไปตัดผมสั้น
ก็เลยไปตัดนะคะเพื่อลดการขาดหลุดร่วง นะคะก็ประหยัดแชมพูด้วย
ผมขำตรงนี้แหละครับคือจริงๆแล้วอ่ะที่ที่มาขอสัมภาษณ์น้องตั๊กแตนนะครับก็คือว่าคือน้องอ่ะดูแล้วแบบว่าเออแม่มีมีมีอะไรอยากแบ่งปันด้วย
ค่ะใช่
นะครับคือบางทีเราขอลูกค้าเราก็เกรงใจลูกค้านะครับว่าเออเขาจะเขาจะมาให้เราสัมภาษณ์ไหมอะไรเงี้ยแต่ก็เออดูน้องตั๊กแตนก็ดูแบบเออ แบ่งปันดีก็ลองขอน้องน้องก็น้องก็บอกว่าเออยินดียินดีให้มาสัมภาษณ์ได้นะฮะก็ก็เป็นการสัมภาษณ์ครั้งแรกของผมด้วยแหละก็อาจจะตะกุกตะกักไปบ้างนะครับแต่ว่า มีคำถามที่อยากถามก็คือว่าหลายๆคนนะฮะชอบคิดว่าเออในแฟนเพจเราเนี่ยมันมีรีวิวเยอะแล้วก็รีวิวเนี่ยมันเป็นรีวิวจริงหรือเปล่า
อืม
นะครับก็เลยคิดว่าเอองั้นเราก็ต้องออกมาสัมภาษณ์ลูกค้าแล้วล่ะเพราะว่าการที่เห็นแต่รูปเฉยๆเนี่ยมันอาจจะไม่พอ นะครับก็จริงๆก็มีถามน้องตั๊กแตนก่อนมาสัมภาษณ์ด้วยว่า แล้วก่อนหน้านี้ที่ก่อนจะใช้ฮาวิล่าครับ เชื่อรีวิวเราไหมเออ เชื่อรีวิวเราไหม
ค่ะก็ อันนี้อันนี้อาจจะเป็นปัญหาหลักของคนที่ขายของนะคะ <laughs> ก็คือ เวลาที่เราทำรีวิวออกมาเนี่ย เราตั๊กแตนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆ หนึ่งไม่ว่าดาราจะเป็นดาราโฆษณา หรือสองจะมีรีวิวออกมาก่อนหลัง before after อะไรเงี้ยจะเป็นคนไม่เชื่อเลยนะคะ แต่ เหตุผลแรกเนี่ยที่ตัดสินใจซื้อก็เพราะว่าน้องสาวที่รู้จักแนะนำมาเหมือนที่บอกไปตอนแรกค่ะก็คือมีคนแนะนำมา มีคนแนะนำมาแสดงว่าเอ้ยมันต้องมีคนใช้อ่ะเราได้ผลน้องสาวเขาคงแบบหวังดีกับเราอ่ะก็เลยแนะนำมาอันนี้อย่างแรกนะคะอย่างที่สองคือหนูเข้าไปดูแฟนเพจละมีคนมารีวิวมานู่นนี่นั่นมีให้คะแนนอะไรอย่างเงี้ย ไลน์ไปถามเลยค่ะ inbox ไปถามเลยค่ะ
inbox ไปถาม
inbox ไปถามเลยค่ะว่าเฮ้ยพี่มันมันจริงหรือเปล่าพี่เขาจ้างมาหรือเปล่าโฆษณาจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือหนูอ่ะหนูต้องการจะซื้อนะแต่ว่าหนูกำลังตัดสินใจหนูนี้ก็คุยก็มีโอกาสได้พูดคุยค่ะหลายคนเหมือนกันที่เขาเข้าไปรีวิวที่เขาให้คะแนนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็บอกว่าพี่ใช้จริงๆอืมพี่ไม่ได้พี่ป๋องไม่ได้จ้างโฆษณาเลยเลยนี่คือเหตุผลข้อที่สองที่ตัดสินใจและข้อที่สามก็คือเห็นหน้าเจ้าของแบรนด์ค่ะ <laughs> อยู่ในแฟนเพจ
เอาหน้าเอาหน้าเป็นประกัน
ใช่ค่ะก็คือเห็นหน้าพี่ป๋องก็เลยเฮ้ยโอเคเราเห็นหน้าเจ้าของแบรนด์แล้วเขาไม่ได้ตั้งมาลอยๆไม่ได้จ้างแบบพรีเซนเตอร์มาจากที่ไหนมาโฆษณา แสดงว่ามันก็ต้องมีคนใช้เราได้ผลบ้างแหละเราถึงเขาถึงกล้าที่จะแบบว่าเอาหน้าเขาออกมาโฆษณาอะไรอย่างเงี้ย ค่ะก็เลยตัดสินใจซื้อมา แต่ก็ใช้เวลานานพอสมควรกว่าจะเจอกว่าจะแบบได้กว่าจะตัดสินใจซึ่งก็ก็คิดว่าตัวเองเสียเวลาไปสามเดือนนะอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะตัดสินใจซื้อซึ่ง
เราจะตัดสินใจ
คือตอนนี้มันก็ได้ผลจริงๆแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปเรื่อยๆก็จะออกมารีวิวให้เรื่อยๆค่ะ ค่ะ
ก็จริงๆก็ ตั้งแต่สามวันแรกที่ที่น้องตั๊กแตนรีวิวมาให้นะครับก็ก็ตั้งใจว่าคือปกติผมจะมี ชุดขอบคุณที่ช่วยมาแบ่งปันกันนะครับแต่ยังไม่ให้ตอนนั้นยังไม่ให้ กะว่าให้ใช้ไปครบเดือนก่อนเพราะว่านั่นสามวันเองไงมันยังเดี๋ยวมันจะนะมันอาจจะเกิดพลิกล็อกอะไรไหมเกิดใช้แล้วเดี๋ยวผมร่วงใหม่อะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรให้เวลามันพิสูจน์ไปครับเดือนหนึ่งก็น้องตั๊กแตนก็มาแบบรีวิวให้ก็
ใช่
ก็เห็นผลชัดเจนดีก็เลยบอกว่าน้องตั๊กแตนจริงๆแล้วโทนิกหมดแล้ว ก็เลยบอกว่ายังไม่ต้องสั่งโทนิกก็ได้ <laughs> เดี๋ยวเอามาให้เดี๋ยวเอามาให้ก็เอากระเช้ามาให้เป็นของขวัญขอบคุณเลย นะฮะแล้วเดี๋ยวก็ตั้งใจว่า อีกสัก สามสี่ เดือนเนาะก็อาจจะมาดูกันว่าผมจะหนาขึ้นได้อีกไหมเพราะว่าเพราะว่าโดยปกติแล้วฮะกว่าผมจะขึ้นกว่าจะยาวเนาะจนหนาขึ้นชัดเจนก็ หกเดือนได้นะครับหกเดือน เดี๋ยวน่าจะหนาขึ้นไปอีกคราวนี้จะจะถาม น้องตั๊กแตนครับเพราะว่ามีมีลูกค้าถามว่าแชมพูหอมไหมโทนิกหอมไหมเหนียวไหม นะครับก็ก็อยากให้น้องตั๊กแตนช่วยบอกหน่อยว่าใช้แล้วรู้สึกยังไงบ้างนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะก็ก่อนอื่นแนะนำตัวแชมพูก่อนนะคะตัวแชมพูเนี่ยที่หนูใช้มาเนี่ยก็คือ ตัวครีมก็คล้ายๆแชมพูทั่วไปอะค่ะตอนที่สระนะคะก็จะลื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็กลิ่นเนี่ยจะเป็นกลิ่นคล้ายๆกลิ่นอัญชันนะคะหอม หอมไหมหอมค่ะแต่ว่ากลิ่นไม่ค่อยแรงไม่ฉุนนะคะเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเหมือนธรรมชาตินะคะเป็น natural เลยก็คือแบบเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆ
ครับ
นะคะ แล้วก็เวลาล้างออกเนี่ยมันจะไม่มีความลื่นติดอยู่ที่เส้นผมเลย
เออเออใช่จะรู้สึกฝืนๆนะ
ค่ะ มันจะรู้สึกฝืดๆนิดนึงค่ะก็มันอาจจะลำบากนิดนึงตรงที่ว่าถ้าเกิดคืออย่างตัวหนูเนี่ยหนูไม่ได้ใช้ในส่วนของครีมนวด
เออเออ เออ
อ่าซึ่งถ้าเกิดว่าหลายคนเข้าไปดูผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีครีมนวดด้วยซึ่ง
ใช่
ถ้าจะซื้อนะคะหนูแนะนำสามตัวก็คือตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ตัวครีมนวด
มีครีมนวดด้วย
นะคะเอามาใช้คู่กันแต่ถามว่าหลังจากที่ผมหมาดผมแห้งแล้วเนี่ยผมนุ่มไหมผมนุ่มผมนุ่มลื่นปกติเลยค่ะเหมือนเราใช้แชมพูทั่วไปเพียงแต่ว่าช่วงที่เราสระผมเสร็จเนี่ยช่วงที่มันหมาดเนี่ยมันจะไม่มีความเหนียวลื่นมันจะมันจะไม่มีความลื่นเลยเพราะว่า
อ่า
ด้วยความที่มันเป็นธรรมชาติมันเป็นสมุนไพรอะค่ะสมุนไพรเนี่ยเหมือนเราใช้มะกรูดอะไรเงี้ยสระผมเนี่ยมันจะไม่มีความลื่นเพราะมันไม่มีสารเคมี
ครับ
นะคะ แต่ว่าตอนที่เสร็จเนี่ยก็คือผมนุ่มลื่นตามปกติ
ครับ
ค่ะส่วนตัวโทนิกอ่าตัวนี้ปลื้มมากเป็นแบบดีงามพระรามแปดคือตัวนี้ค่ะหนูชอบตัวนี้ที่สุด
โทนิก ชอบมาก
ตัวเนี้ยอย่างแรกเลยก็คือมันเป็นน้ำใสๆ
ครับ
นะคะเป็นน้ำใสๆแล้วก็ ไม่มีความเหม็นไม่มีอะไรเลยคือกลิ่นหอมมาก กลิ่นหอมมากแล้วก็เย็น
ครับ
ไม่ว่าจะฉีดช่วงที่ผมหมาดหรือว่าผมแห้ง จะสังเกตเลยว่าเย็นมาก
เย็นสบาย
เย็นสบายคือเดินออกจากห้องน้ำมันนี่แบบ ฟินทำหน้าฟินฟิน <laughs> น้องก็จะทักว่าพี่มันขนาดนั้นเลยเหรอลิ้นมันเย็นสบายมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันดีมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืมครับ
ซึ่งการใช้โทนิกอะค่ะ เวลาฉีดไปเนี่ยเราต้องนวดด้วย
อ่าครับนวดเบา
อ่านวดเบาๆนะคะให้มันยาซึมเข้าไปในเส้นผม แล้วก็ใช้อย่างต่อเนื่องเช้าเย็นเช้าเย็นเนี่ยอย่างหนูเนี่ยหนูใช้ต่อเนื่องเลยหนึ่งเดือนเนี่ยจะเห็นเลยว่าหนึ่งเดือนเนี่ยมันเห็นผล
ๆไรผมขึ้นแล้ว
ลายผมขึ้นเร็วมาก นะคะแต่มันอาจจะ ถามว่าทำทำไมยังไม่หนาอาจจะหนึ่งระยะเวลาที่ใช้แค่เดือนเดียวนะคะโทนิกยังไม่หมดขวดเลยนะคะแล้วก็สอง แต่เป็นคนที่เส้นผมบางอยู่แล้วเป็นคนที่เส้นผมเส้นเล็ก อ่าแล้วก็กราฟบนศีรษะเนี่ย อ่ามันมีน้อยอยู่แล้ว
อืม
มันอาจจะไม่หนามากไปกว่านี้นะคะแต่ที่
หนา <laughs> หนากว่านี้ได้
อ่าแต่ที่แต่ที่จะที่จะบอกว่ามันเห็นผลเนี่ยก็คือเรื่องของหัวล้าน
<laughs> ครับ อ่า
อืมนะคะว่าหนึ่งเดือนมาเนี้ยมันมันเห็นผลจริงๆก็คือเนี่ย นะคะแต่ก่อนมันล้านมาครึ่งหนึ่ง
อ่า
อันนี้มันก็จะเริ่มค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลานิดนึง
ครับ
ค่ะ
ก็ก็ขึ้นได้อีกเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูกันเดือนถัดๆไปเราจะแวะมาหาน้องตั๊กแตนอีกรอบหนึ่งนะครับ จะได้เอาของมาให้ด้วย <laughs> เดี๋ยวพอจะหมดปุ๊บตั๊กแตนก็บอกว่าพี่ป๋อง
เย่เลยพอดีเลยค่ะพี่ปอ
<laughs> หนูจะสั่งของอะไรเงี้ยไม่ใช่ นะฮะก็เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนตั๊กแตนมีจะจะบอกอะไร
อ๋อ
เหมือนเหมือนมีพูดอะไรค้างไว้เนาะ
ค่ะ ก็ สิ่งที่อยากจะฝากไว้นะคะสำหรับการที่เราจะตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ย ก็คือความน่าเชื่อถือของตัวผลิตภัณฑ์อย่างตัวตั๊กแตนเองเนี่ยเป็นคนที่ ใช้ระยะเวลาในการตัดสินใจซื้อสินค้าตัวหนึ่งเนี่ยนานมาก นะคะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยอาจจะด้วยราคาถามว่าราคาเนี่ยตลาดทั่วไปก็ราคาประมาณนี้แหละค่ะที่ตั๊กแตนเคยใช้มาก่อนนั้นเนี่ยยี่ห้อหนึ่งเนี่ยแพงกว่านี้อีกนะคะ สองพัน สามพัน ก็ใช้มาแล้วค่ะแล้วมันก็ไม่ได้ผล นะคะสองก็คือเรื่องของการบอกต่อเรื่องของคนใกล้ตัวเรื่องของคนที่เขาใช้จริงๆแล้วเขาได้ผลจริงๆอ่าก็คือให้ดูว่าคนที่เข้ามารีวิวเนี่ยเราอาจจะเอ๊ะเขามาจริงหรือไม่จริงเนี่ยเราสามารถไปคุยกับเขาได้นะคะ คุยกับตั๊กแตนก็ได้นะ
ฮะ
อ่านะคะ Facebook ที่ทิ้งไว้ที่เคยแชร์อะไรอย่างเงี้ย มาปรึกษาได้นะคะเพราะว่าเราเคยร้องไห้เพราะเรื่องนี้มาแล้วแล้วเรามีความรู้สึกว่าถ้าใครสักคนหนึ่งเขาจะใช้ผลิตภัณฑ์ตัวใดตัวหนึ่งแล้วเขาได้ผลหรือเขาประสบความสำเร็จเหมือนเราเนี่ย หนูว่ามันดีนะ อืม เต็มใจที่จะให้คำปรึกษา เต็มใจที่จะบอกเล่า
ครับ
ค่ะ วันนี้ที่มารีวิวเนี่ย ไม่ได้ เอาจริงนะ ไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะได้ของหรืออะไรอย่างนี้เลยค่ะ ที่มารีวิวเพราะ เออ มันใช้ดีนะ แล้วถ้าเกิดมีคนอื่นนะ ที่เขาแบบประสบปัญหาเดียวกับเรา แล้วเขามาเห็นเนี่ย แล้วเขารู้สึกว่า เออ คนนี้เขารีวิวมาเนี่ย แล้วเรามาปรึกษากับเราเนี่ย แล้วเขาได้ผลจริงๆเนี่ย แล้วถ้าเกิดว่าเรามาใช้บ้าง แล้วมันดีกับตัวเขาเนี่ย เราก็รู้สึกดี
อืม ครับ
นะคะ เราก็รู้สึกดีว่า เออ ก็เราใช้เราได้ผลเราก็อยากบอกต่อนะคะ แค่นั้นเองค่ะที่ที่มารีวิว
ครับ
ตัดสินใจมารีวิวให้วันนี้
ก็ขอบคุณมาก
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องตั๊กแตนมาก เพราะว่าจริงๆแล้วอะฮะ ก็ไม่ได้ไม่ได้จริงๆที่เตรียมของมาให้น้องตั๊กแตนก็คือเป็นความรู้สึกขอบคุณแหละ เพราะว่าเพราะว่ามันก็เราก็รู้สึกขอบคุณจริงๆนะครับ เพราะว่าลูกค้าคนหนึ่งจะเนาะจะแบกหน้ามามาออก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 รีวิวว่าตัวเองผมบางมีปัญหาอะไรเงี้ยก็ก็น่าจะน่าจะลำบากใจกันอยู่ในความรู้สึกของผมอะไรเงี้ยแต่ว่าน้องตั๊กแตนยินดีมาแบ่งปันแล้วก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงก็ก็มอบสิ่งดีๆให้ให้กลับไปนะจริงๆวันนี้มีกระเช้ามาด้วย ตอนแรกว่าจะไม่ตอนแรกว่าจะไม่ออกกล้อง <laughs> แต่น้องๆฮะขอบคุณนะครับ อันนี้ก็ก็ให้ชุดหนึ่งเลยเนาะอันเนี้ยในเนี้ยจะมีพวกครีมนวดผมกับพวกเซรั่มเซรั่มที่บำรุงผมด้วยนะฮะเดี๋ยวจะได้ลองใช้เพราะว่าน้องตั๊กแตนก็ยังมีเหมือนกับบอกว่ายังมีปัญหาเรื่องของผมแห้งบ้างเนาะก็ก็เดี๋ยวลองใช้ตัวนี้ดูแล้วเดี๋ยวคราวหน้าเรามาสัมภาษณ์กันว่าใช้ครีมนวดผมกับเซรั่มแล้วเป็นยังไงบ้างนะฮะอืม
ถ้าถ้ามีเวลาว่าง ถ้าใช้ไปได้พักหนึ่งมีเวลาว่าง อาจจะอยู่ต่างจังหวัดเลยอะไรเงี้ย
รีวิวให้
ก็อาจจะอัดคลิปแล้วก็มาฝากพี่ป๋องรีวิวให้อัปเดตเรื่อยๆให้ดูนะคะ
อ่าอ่า อัปเดตให้
ส่วนใครที่อยากจะสอบถามหรือแบบว่าอยากจะปรึกษานะคะ หรือว่าอยากจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์เนี่ย ก็ทัก inbox มาถามได้นะคะ ก็ไม่ได้ขายนะคะ ถ้าจะซื้อไปซื้อกับพี่ป๋องนะคะ
เหมือนกับที่เหมือนกับที่น้องตั๊กแตน
<laughs> ยัง <laughs>
inbox ไปถามลูกค้าท่านอื่นๆ
ใช่ค่ะเคยเคย inbox ไปถามลูกค้าคนอื่น
เออ
ก็คือสามารถสามารถ inbox มาถามได้ แต่ถ้าจะซื้อก็นี่เลยค่ะนะคะ คุยกับแอดมินได้โดยตรงเพราะว่า
ครับ
แอดมินจะให้คำปรึกษาได้ดีกว่านะคะ เรื่องของว่าต้องทำยังไงต้องใช้ยังไงเส้นผมของเราเป็นยังไงปัญหาแบบนี้ต้องแก้ไขที่อะไรก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนถึงจะแบบทำให้ผมของเรามีสุขภาพดีหรือว่าอ่าผมของเราจะสามารถกลับมาดีเหมือนเดิมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าอยากปรึกษาว่าเริ่มต้นยังไงหรือใช้ตัวไหนก่อนดี หรือว่าอยากจะพูดคุยเรื่องทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมหรือผลิตภัณฑ์ตรงนี้ก็ทักมาถามได้ค่ะ
inbox ได้ ครับ
ยินดีให้คำปรึกษานะคะ เพราะว่าเคยประสบปัญหามาก่อน
อืม
นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับก็จริงๆส่วนหนึ่งต้องบอกว่าน้องตั๊กแตนนะฮะคือ ทำตามเนี่ยเนาะต้องเรียกว่าทำตามคำแนะนำด้วยแล้วก็เป็นคนที่สม่ำเสมอนะครับเพราะว่าเพราะว่าตรงนี้ก็สำคัญผลิตภัณฑ์ดีแค่ไหนอะถ้าเกิดสมมติว่ามันมีปัจจัยที่เราที่ทำให้เราผมร่วงแล้วเรายังไม่ได้หลีกเลี่ยงไปอะครับมันก็การเห็นผลมันจะช้าแต่พอเราปฏิบัติตาม
ใช่ค่ะต้องทำตามด้วย
ขั้นตอนที่ที่ที่ตามคำแนะนำอะฮะมันก็จะเห็นผลเร็วเหมือนกับน้องตั๊กแตนเหมือนกันนะฮะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องตั๊กแตนนะครับแล้วเดี๋ยว มาอัปเดตกันใหม่ให้ให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ
ได้ค่ะก็ยินดีค่ะขอบคุณพี่ป๋องค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ